สวัสดีค่ะเด็กๆ การบ้านนะคะ อีกหนึ่งเล่มนะคะ เป็น เล่มสีเขียวนะคะ เล่มสีเขียวเล่มนี้นะ ธรรมชาติรอบตัวนะคะ ธรรมชาติรอบตัว เด็กๆเปิดพร้อมๆคุณครูนะคะ เปิด เปิดหน้าที่หนึ่ง หน้าที่สอง หน้าที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ อ่า เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบสี่นะ สิบสี่ มีเลขหนึ่งและเลขสี่ เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า เลขสี่อยู่ข้างหลังนะคะ อ่า หน้าสิบสี่ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พระอาทิตย์และพระจันทร์สีอะไร พระอาทิตย์และพระจันทร์สีอะไร ลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพ แล้วเขียนคำตามรอยประ ลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพ แล้วเขียนคำตามรอยประ เรามาดูคำแรกนะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะคะ นี่พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระจันทร์ ภาพพระจันทร์นะคะ พระอาทิตย์สีอะไรคะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆเห็นพระอาทิตย์เป็นสีอะไร พระอาทิตย์มีสีอะไรบ้างคะ สีแดงออกส้มใช่ไหม สีแดงส้มเหลืองนะคะ สีแดงจะออกเป็นสีแดงเนาะ อ่ะ พระจันทร์ พระจันทร์สีอะไรคะเด็กๆ อ่า สีเหลืองเนาะ สีเหลือง เด็กๆสามารถที่จะดูภาพฝั่งนี้ได้นะ หน้าที่คุณครูกุ้งนะคะ เคยพาเด็กๆดูไปแล้วเนาะ พระอาทิตย์มีสีอะไร พระจันทร์มีสีอะไรนะคะ อ่า เด็กๆ อย่าลืมลากเส้นนะคะ ลากเส้น ลากเส้น ตามรอยปะนะคะ ให้สวยงาม ระวังอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ แล้วก็ ระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะ เด็กๆถ่ายรูปนะคะ หน้านี้ส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้นะ คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ